ตอนนี้ก็เข้าสู่รายการ Xsojer GamerRocker นะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำให้เน็ตเร็วขึ้นนะครับ ตอนแรกเลยนะครับ เข้าที่ Start ครับ แล้วไปที่ Run นะครับ แล้วก็เขียนว่า แล้วเขียนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไว้ใต้ ใต้ ข้างล่างครับ กดโอเคครับ แล้วก็รอนะครับ รอก่อนนะครับ แล้วเข้าไปตรงนี้นะครับ คอมพิวเตอร์ config อะไรเนี่ยสักอย่างนะครับ เข้าเลยครับ แล้วเข้าที่ อันนี้นะครับ แล้วก็เข้าที่ network นะครับ แล้วก็ตัว Q นะครับเข้าเลย แล้วก็อันนี้นะครับ อันแรกนะครับ มันตอนแรก ตอนแรกมันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็กดติ๊กมานี้ แล้วมันจะมีตัวยี่สิบใช่ไหมครับ มันจะเป็นยี่สิบเราก็เปลี่ยนเป็นศูนย์ แล้วกดโอเคครับ แล้วเน็ตก็จะเร็วขึ้นนะครับ นะครับเดี๋ยวผมปิดใหม่นะครับ ก็ผมก็ได้สอนวิธีการทำภาพพื้นหลังของ Google Chrome ไปแล้วนะครับ นะครับ แล้วก็มาดูกันเลยนะครับว่ามันจะเร็วขึ้นไหม นะครับ นี่นะครับก็เร็วนะครับ เร็วดีครับ ลองไปทำกันดูครับ ผมครับ